เย้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับวันนี้
นี่เรามา กินอะไร
เยลลี่ติ่งเป่า
ติ่มซำ
อ้าว
เยลลี่ติ่มซำ
เออ พูดผิดแล้วเออ อ่ะลองแกะดูดิ
พี่มีนาแกะเลย
เริ่มคลิปก็พูดผิดซะละ
ตื่นเต้นตื่นเต้น
ไหนดูดิ
เดี๋ยวแล้วร่วงแล้ว
เอ้ามันมีหลายชั้นอ่ะ
มีหลายชั้นเดี๋ยวแกะให้หมดก่อน
หนูคิดว่ามีชั้นเดียวนะนี่ ติ่งเปาเนี่ย
ติ่มซำติ่มเปาอีกนะ
โอ้
เอายัง
เอาชั้นแรกก่อน
หนึ่งสอง สาม
โอ้ซาลาเปา
ซาลาเปาหนึ่งล
อ๋อู
ก
อันนี้คืออะไรอะซาลาเปา
ซาลาเปา
ซาลาเปา
กินได้เปล่า
กินได้เป็นมัชเมลโล่
อันนี้คืออะไร
อันนี้มี
มีอันนี้อะไร
อะไรนะ เขาเรียกอะไรนะ
เจลลี่
เยลลี่
ไม่ใช่เยลลี่
อันนี้คืออะไรซาลาเปากับ
ไหนดูดิมีอะไรมี
เกี๊ยวซ่า
เกี๊ยวซ่ากับขนมจีบ
อันนี้ ซาลาเปาอันนี้ นี่อะไรนะ
เกี๊ยวซ่ากับขนมจีบ
อันนี้ขนมจีบอ๋อเป็นขนมจีบเกี๊ยวซ่าขนมจีบอันนี้ซาลาเปา
อ๋อ
อันนี้นึ่งมายังเนี่ย
ใช่ นึ่งเรียบร้อย
ไหน
เนี่ย
นึ่งแล้วใช่ป่ะไม่ไอร้อนขึ้นดิ
นึ่งแล้ว
ทำไมมันอยู่คนละอันอย่างนั้นมันควรจะอยู่สลับอย่างนี้
พี่มีนาใส่
ตึ๊บนี่ไง
นี่ไง
กินได้ใช่ป่ะ
กินได้
ลองนี่มันเป็นยังไงอ๋อ
พี่มีนากินเลย
เอาขนมจีบขนมจีบ
กินอันนี้ ขนมจีบ
นี่
อืม
อร่อยอ่ะ
อร่อย อันนี้อะไรนะ
อันนี้
เกี๊ยวซ่า
รสชาติเป็นยังไง เหมือนเยลลี่ทั่วไปปะ
เยลลี่ทั่วไป
แม่กินดิ
เยลลี่ทั่วไป
ฮะ
เหมือนเยลลี่ทั่วไป
มันไม่ไปอ๋อ
ต่อไปซาลาเปา
อ๋อซาลาเปาลองบีกลางดิลูก
ลูกใหญ่สุดเลย
บีบเลย
ให้ดูดิบีกลางเป็นไงข้างในเป็นไง
โอ้
มีใส่
มีไส้หมู
ใส่สตรอเบอรี่
สตรอเบอรี่ไส้หมูที่ไหนล่ะ
เอาให้เหมือนของจริงหน่อย
เออ
นี่ไส้หมู
อ่า
ไส้หมูปลอม
หมูกรอบอะไร
เออไส้หมูที่ไหนฮะ
อ่ำ
เฮ้ยอร่อยอ่ะ
นะ
อร่อยเป็นมัชเมลโล่
เออ
น้ำจิ้มเลย
เอาลองแม่กินนี่ มัส ซาลาเปามัสเบโล
น้ำลายเต็มมือเลย
อ่ะ
นะ
มัชเมลโล่
อันนี้ เป็นไงรสชาติเหมือนมัสเบโลก็
มัชเมลโล่
เหมือนกันนะ
เหมือนกัน
เนี่ยทำเป็นรูปซาลาเปา
เป็นรูปซาลาเปา
อันนี้ ลองทานดินี่รสชาติเป็นไง เปรี้ยว
อืม เหมือนเยลลี่ทั่วไป
ยืดเยลลี่ทั่วไปนะ
อร่อย
พี่มีนากินเลยอันสุดท้าย
มากินนะระวังร้อนนะลูกร้อนให้
เป่าด้วยลูก
ร้อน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 
กระเป๋าเป่าเป่าเป่า
โอ้โห
โอ้
อ่า
อร่อย
อันนี้ถึง เสร็จเดี๋ยวเอาเก็บไว้นึ่งปลาทู
มาถูต่อ
นะเอาไปนึ่งปลาทูต่อนะ
ชอบคลิปนี้กดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบาย